สาระน่ารู้ Sabpard Phanta ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วิธีแยกหน่อสเหน่จันทร์ประกายดาว
วิดีโอนิดหน่อย
สวนลุงหมีมีเครา มาแยกหน่อให้เราได้รับชมรับฟังกันครับ
ตัดทิ้ง
ไปดูกันเลยครับผม
เพื่อให้รากใหม่มันออกมา มันจะได้งามกว่าเดิม ทางหู เสน่ห์จันทร์มีกลิ่นที่หอม
จะตัดรากปุ๊บหอมนะ
เราอยากจะดูใช่ไหมจะตัดดีหรือไม่ตัด นี่นี่ก็อีกหนึ่งตา
ขออภัยด้วยครับ มีเสียงรบกวนเล็กน้อย
ไม่แน่ใจ จะตัดไหมเนี่ย จะตัดไหมจะแยกไหมแยกเลยไหม
เรียกลูกมัน
แยกเลยนะโอ้แยกแต่ลูกมันยังไม่มีรากนะ
<coughs> มันจะตายไปแล้ว
แล้วมันจะตายไหม
มันไม่ตายหรอก ไอ้ตายมันไม่ตายหรอก
เราต้องตัดเหมือนตามันถูกไหม
เนี่ยอันนี้ฟังต้องหนึ่งหนึ่งตา สองตาตรงนี้นี่นะ นี่สองตา เป็น อี โอ ก็ออก อี โอ ก็ไว้ก็ดีนะ อี โอ ได้ถ่ายด้วย
วิดีโอด้วย
อยู่แล้ว นี่ตาไหมอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้
หนึ่งสองสาม สี่ สี่ตาละ กันเที่ยว
แต่ผมว่าที่มันมันมันไม่ยาวเพราะว่าตาตัว
ตีก็จะไม่เห็นนะ
เห็น
งั้นเนี่ย
เดี๋ยวนะดูวิธีกัน คือตรงนี้ เราจะตัดเลยเหรอ ตัดก็จะโดนตรงโดนตาเอาหน่อออกก่อนนะ อึบ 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 โดนตาลฟังมัน
ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรนะปูนแดง ต้องเอาปูนแดงทามีดก่อนไหม
ไม่ต้องนะ ตัดยากเราต้องระวัง ขวานออกเลยเดี๋ยวไปเดินเลยไปโดนตัวอื่น นั่นนั่นนั่น อะไรมันลากหรืออะไร
อืมมีรากแล้ว
สวยงามสวยงามมาก
หาปะ หนึ่งต้น
หนึ่งต้น ข้างล่างไทย
อ่ะนี่จ้ะ
ถ่าย สีไทย ระวังระวังรากมันเนื้อมันมาเยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมาเยอะๆหน่อยนะ ปึ๊บตัดอย่างนี้ปึ๊บ ตัดเอาเนื้อมันมาเยอะๆเพื่อไม่ให้ เสียราก เสียรากแล้วไปโดนตา เอ้ย เอาเนื้อมันไว้มากเดี๋ยวไปตัดติดโคน เพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้มีอาหารเลี้ยง ช่วงระยะนึง อืม อืมทีละคน
กลิ่นมันนี่สุดยอดเลย
อืม หอม หอมแบงค์พันนะวัน ตรงนี้เราก็ตัดอย่างนี้ เพราะต้องระวังตา ตาใต้นี้มี แต่ก็ไม่น่าจะมี
ลูกมันมีแค่สองใบสองใบทั้งนั้นเลย
อืม
อืมเขาเลี้ยงไม่หมด ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้เลย มา
สามสี่ห้าสิบห้าตาอยู่บนต้น
ขออภัยด้วยครับ มีเสียงรบกวนหน่อยครับ
ก็ใบใหญ่อะคือหนึ่งตา
น้ำแดงมันกิน
อันนั้นไม่ต้องนับแล้วนั่น
ได้
อืม
ลาก ถ่ายเดี๋ยวพออธิบายซ้ำได้ ลองถ่ายนะ นี่ตาเรามีเหลืออยู่ ที่โคน หนึ่งตาเนี่ย นะหนึ่งตา แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งตาเห็นไหมตา แล้วก็มี ตรงนี้อีกหนึ่งตาเนี่ย หนึ่งตา มีนี่อีกหนึ่งตา หนึ่งหนึ่งสอง สาม สี่ มีห้าตาใช่ปะ มีห้าตา มีห้าตาใครสนใจ ก็ทักมาได้ เนี่ยมีห้าตาเฉพาะแม่นี่นะมีห้าตามีห้าห้าตาแค่นั้นถ้ามีมากกว่านี้ก็คือไม่ใช่แม่นี้
อืมได้แม่เลย
นี่นะหนึ่งตา นะ สามนะ สองตา นะสองตา สามตา สี่ตาห้าตามีห้าตา นี่ตานี่อันนึงอ่าเอามาปางมา
สวนลุงหมีมีเครามีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ ก็มีการขยายพันธุ์กันเยอะแยะ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันไปตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเจ้าของสวนโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็มีลูกขายลูกทีม ที่มีการ แบ่งไปขายบ้างอะไรอย่างนี้ก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ สวนลุงหมีมีเครามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของเรา Facebook ของเรานะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ผมจะพาชมสวนลุงหมีมีเคราคร่าวๆให้ดูกันก่อนนะครับ อันแน่อยากได้อะไรรีบสั่งเลยนะครับ เดี๋ยวช้าหมดอดนะครับผม แถม ท้ายคลิปนะครับ ผมจะพาเดินดูสวนกระบองเพชรไปด้วย ก็ มีทั้งขนแกะขนแมวขนนก เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ ก็จะมียิมโน ด่าง แอล บี แอล บี ด่างนี่ก็มีนะครับ แต่ก็ดูให้ทันแล้วกัน ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีเยอะแค่ไหน ถ้าสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับ กระบองเพชรของเรา สุดท้ายนี้ขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่ได้ทำการอุดหนุนซื้อต้นไม้จากสวนลุงหมีมีเคราของเรานะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาถึงสวนนะครับ เพราะสถานการณ์โควิดสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของเราเลยนะครับ เฟซบุ๊ก ของเราและเบอร์โทรของเราได้เลยนะครับ สนใจก็สั่งซื้อกันเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็คงต้องลากันไปมาณโอกาสนี้ ไว้โอกาสหน้าจะมาทำคลิปดีๆให้รับชมกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ